เดินทางจากโตเกียวประมาณ 1 ชั่วโมง เราจะได้พบกับเมืองท่าริมทะเลที่แสนโรแมนติก มีทั้งพิพิธภัณฑ์คัพนูดเดิล สวนสนุกคอสโมเวิลด์ นั่งแอร์เคบินชมวิวเมือง ปิดท้ายด้วยการชมกันดั้มยักษ์ขนาดเท่าตัวจริงที่สามารถเคลื่อนไหวได้ และทั้งหมดนี้คือ One Day Trip ที่เมืองโยโกฮาม่าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่โยโกฮาม่านะคะ ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟจากในโตเกียวออกไปประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้น วันนี้เราก็จะไปเที่ยวโยโกฮาม่ากันพร้อม ฟ้าใสๆแดดดีๆแบบนี้นะคะ
หลังจากฝนตกมา2 วัน
<laughs> ฝนตกคือแบบฝนตกหนักมากแล้วตกตลอดวันด้วยเราก็เลยแบบไม่ได้ออกไปไหนอะไรมากมาย ก็ไปช้อปปิ้งเมื่อวานก็ได้ของมาเยอะประมาณนึงเลย
ยุ้ยหิวข้าวไหมอ่ะ
หิวไหมกินก่อนได้นะ580 เยน
อันนี้คือยืนกินเลย
ใช่ใช่
อยู่ตรงชานชาลา ของสถานีโอเอโนะเลย
ระหว่างรอแบบ10 นาที15 นาทีก็ยืนกินข้าวได้ก่อนเลย มาถึงแล้วจ้าโยโกฮาม่าเรานั่งเลยสถานีโยโกฮาม่ามา1สถานีมาลงที่ซากุระกิโชตรงนี้เลยนี่ไง Air Cabin เดี๋ยวเราจะไปนั่งอันนี้กัน เดี๋ยวเราจะมานั่ง Yokohama Air Cabin อันนี้นะคะ ข้ามไปตรงฝั่งอึงกะปาร์คฝั่งนั้นเขาก็จะเป็นจุดรวมของมีทั้งสวนสนุกมีทั้งร้านอาหาร แล้วก็มีทั้งจุดพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ให้เราไปเยี่ยมชมกัน ตรงนี้คือค่าขึ้นไปค่านั่งข้ามไปเนี่ยคนละ 1,000 เยนค่ะ
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วคนละ 1,000 เยน
ใช่ไปซื้อที่ตู้อัตโนมัติก็ได้มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ใช้ QR สแกนเข้ามาได้เลย นี่ Air Cabin ของเราค่ะ โล่งๆโล่งๆสบาย
เตรียมตัว
แรงไหมอุ๊ย
3 2
1
1อีกรอบหนึ่ง
3 2 1 โอ้มาพร้อมเพลงจ้า
จังหวะเพลงเขาพอดี
ว้าว <laughs> โอ้ เท่เนาะที่เนี่ย มี air cabin ในเมืองด้วยอ่ะ
ไกลไหมก็ไกลอยู่นะน่ะ
ประมาณหนึ่งอะก็ขึ้นมาบนนี้มานั่งเล่นชมวิวชิลๆถ่ายรูปสวยๆได้เลยแล้วเขาก็เมื่อกี้เขาถามเราด้วยว่ามากี่คนแล้วบอกมา2 คนเขาก็ให้เข้ามานั่งเป็นส่วนตัวเลยที่นี่ดีมากนี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นตรงสวนสนุก มีกระเช้าลอยฟ้าให้นั่งเล่นด้วยน่ารัก มีสวนสนุกด้วยนะมีแบบวิววิววิวรถไฟเหาะอะไรก็มีตรงนี้สวยเลยอ่ะโห เมืองเท่ๆที่นี่ไม่น่าเชื่อเลยจ้า
ก็ใช้เวลาไม่นานนะ
ใช่ค่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ถ่ายทั้งรูปทั้งวิดีโอแบบ แป๊บเดียวถึงแล้วจ้าถือว่าคุ้มเงินอยู่เพราะว่าวิวสวยวันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่นี่ค่ะ Yokohama World Porter ตรงนี้ เราจะไปหาชาบูกินจิ้มเจอมาร้านหนึ่ง เดินออกมาเชื่อมกับ Air Cabin มาก็คือจะเจอที่นี่เลยค่ะ
อ้าวนี่ไม่ใช่ประตูประตูอยู่ตรงนี้
เอาถึงนี้ <laughs> แล้วจะเดินชนเข้าไป
ไปหาร้านชาบูก่อนกินข้าวเที่ยงกันก่อน ข้างล่างเขาจะเรียกว่าฮาวิเอนทาวน์ลงมาข้างล่าง เป็นแหล่งรวมร้านอาหารเต็มไปหมดเลย
เราจะไปกินแมคโดนัลล์กัน
แมคโดนัลล์ไม่เอาไปหาร้านชาบูก่อนมาถึงแล้วร้านชาบูขึ้นมาที่ชั้น5นะไม่ได้อยู่ชั้นล่างเมื่อกี้ไปชั้นล่างไม่เจอ
<laughs> นี่เลยค่ะ เข้ามาในร้านชาบูแล้วเรียบร้อยนะร้านนี้เขาก็จะมี English menu ด้วยเขาจะให้เรากดสั่งผ่านทางแท็บเล็ตแล้วก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะกินเป็นเซตไหน มีตั้งแต่ 3,000 กว่าเยน 2,000 ประมาณนี้เราสั่งเป็นเซต 2,000 ก็จะคือจะเป็นเนื้อแบบธรรมดาหน่อย ก็จะมีเนื้อมีหมูมีไก่นี่ให้ดูเนื้อ ก็ไม่ธรรมดาแหละอารมณ์คล้ายๆเราไปกินโมโม่พาราไดบ้านเราอะเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นหมู สันคอมี3ชั้น นี่ประมาณนี้น้ำซุปเขาก็ให้เลือกมี2กับ4น้ำซุปถ้า4น้ำซุปก็เพิ่มตังค์เข้าไปอีกอันนี้เราเลือกเป็น2น้ำซุปก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วก็ถ้าใครจะทานเป็นน้ำ refill เขาก็จะมีเป็นพวก all drink อะต่างๆก็คือ refill ได้ประมาณ300เยน
ต่อคน
ใช่ใช่
โอเค ก็ใครอยากกินพรีเมียมขึ้นไปก็เพิ่มระดับของตัวบุฟเฟ่ขึ้นไปนะแพ็กเกจ
ใช่เลยค่ะ
โอเคตอนนี้เราไปกินก่อนมีเวลาประมาณ80นาที
เย้ ใช่ค่ะตอนนี้เขากำลังนับถอยหลัง63นาทีในการให้เราสั่งได้ ขนาดเนื้อตัวเริ่มต้นก็อร่อยแล้วอะหุยเราคิดดูถ้าได้กินตัวพรีเมียมสุดๆจะขนาดไหนเนี่ย ที่นี่โอเคมากน้ำซุปโอเคนะคะก็ถ้าใครมา Yokohama ก็ลองมากินกันได้ราคาไม่แพงราคาดีมากๆเลย จะบอกว่าร้านนี้เป็นชาบูชาบูที่บริการทุกระดับประทับใจจริงๆของออกไวมากพอกดปึ้ง ไม่ถึง1นาทีแบบ30วิอะไรอย่างเงี้ย มาเสิร์ฟแล้วจ้านี่เลยเนื้อเขาดีอยู่นะใช้ได้เลยกับราคานี้คือถ้าสมมติแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณหัวละ500บาทได้กินเนื้อหมูแล้วก็ไก่ดีๆโอเคเลยโอเคมากๆแล้วเขาก็จะมีในส่วนของพวกเป็นขนมไอติมกาแฟ อันนี้กินได้เลยจ้ะเยี่ยม
มีข้าวแกงกะหรี่ด้วย
น่ากินมากเลยเดี๋ยวพี่ไปตักมาสักถ้วยหนึ่งเล็กๆไหม
ได้แล้วก็มีนี่ด้วยแพนเค้กให้ทำเอง
มันเป็นนี่มันเป็นแบบนี้ค่ะเป็นวาฟเฟิลอะประมาณนี้ใช่แล้วก็โปะไอศครีม
อ๋อเป็นวาฟเฟิล อ๋อ
มีหน้าต่างๆกินเองได้เลย
อันนี้คือรวมอยู่ในเมนูนี้ด้วยแล้ว
ใช่
โอเค
รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วเรียบร้อยของหวานมาเสิร์ฟแล้วจ้า นี่เลยค่ะเป็นวาฟเฟิลนะคะฝีมือยูเอ <laughs> เขาจะมีตัวแป้งไว้ให้แล้วเราก็แค่ตักใส่แม่พิมพ์เขาแล้วก็จับเวลา2นาทีเท่านั้นแล้วก็มานี่เลย มาบีบไอติมเพิ่ม <laughs> น่ากินเวอร์ตอนแรกว่าจะไปหาร้านขนมกินใช่ปะไม่ต้องแล้วกินที่นี่ไปเลยอิ่มจุกๆไปเลยจ้า ตอนแรกก็มายืนถ่ายแบบชิงช้าสวรรค์สวยๆเบาๆเห็นเขาขึ้นมาตักแตกตักแตกอุ้ยน่ารักจังน่าไปเล่นไปไปมามา แล้วเขากรี๊ดกันก็แบบไม่เล่นแล้วก็ได้ค่ะ <laughs>
ดูเครื่องเล่นน่ะน่ารัก
ใช่ดู
แต่ว่ามันลงอะหวาดเสียวอยู่
โอ้ ซึ่งแตกต่างจากสีพาสเทลตรงนี้ที่เห็นมากเลย
ตรงนี้คือส่วนของสวนสนุก
ใช่ใครมาตรงนี้มาเล่นได้ค่ะเราเล่นไหม สักอย่างหนึ่งนั่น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 
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูความน่ารักนะ น่ารักตอนนี้น่ารักเดี๋ยวดูเลย
นะ ตอนหมุนไปหมุนมาเนี่ยน่ารัก ไปแล้ว
เรียบร้อย
หายไปแล้วบ๊ายบาย สนุกแค่ดูก็สนุกแล้ว
แค่ดูก็หวาดเสียวแล้วอะ <laughs> เมื่อกี้ทุกอย่างหมุนมีคนเล่นหมดเลยทั้งไอ้สีชมพูก็มีคนเล่นน่ากลัวมากตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Cup Noodle Museum นั่นเองอยู่ตรงข้ามกับสวนสนุกตรงนี้เลยเดินมาได้ตรงนี้บริเวณริมอ่าวตรงนี้เขาก็จะมีจุดต่างๆให้เรามาเที่ยวเล่นถ่ายรูปนะคะสวยดีที่นี่ชอบ มาถึงแล้วค่ะ Cup Noodle Museum นั่นเองนะ ที่นี่ก็จะมีค่าเข้าคนละ 500 เยน ได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือจะเป็นค่าเข้าตรง museum ที่เข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ นี่หรือว่าใครอยากจะทำบะหมี่เป็นของตัวเองอ่ะ อันนั้นก็คือ 500 เยนเหมือนกัน เขาจะถามเราตั้งแต่ตรงซื้อตั๋วว่าเราจะทำบะหมี่เป็นถ้วยของตัวเองไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ห้อยกลับบ้านได้
อันนี้ 500 เยนต่อครับ ประมาณนั้นปะเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดู museum กัน เข้ามาโซนแรกเลยเขาก็จะมีวิวัฒนาการของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1958 นี่เลย อันนี้คือเป็นซองแรกเลยนะเนี่ย แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีเป็นบะหมี่ของแบบทุกที่เลยอะเยอะมาก เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆมีของประเทศไทยด้วยนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบถ้วยแบบ signature เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1971 นั่นเอง แล้วก็มาแบบเป็นถ้วยแบบใหญ่ๆ เริ่ม 1976 ไล่ไปเลย ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้เขาวางใส่ตู้ไว้เรียงไปเลยนะรอบ
ใช่
น่าจะไปจนถึงปัจจุบันนี้ไปเด้อ
ใช่ แรกๆเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์น้อยหน่อย พอไล่มาถึงปี 2000 มีเยอะขึ้น มีแบบเป็นแถบเลย แล้วก็จะเน้นเป็นลักษณะถ้วย นิชชินเป็ดน้อยน่ารักมากเลย มีแถมแบบเป็นถ้วยด้วยนะ
เออ
น่ารักอ่ะ อันนี้คือแบบมาในเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย
ของแรตอนนี้ใครมีถ้วยนี่คือแบบว่าเป็นของหายากแล้วนะ
ใช่ ถ้วยน่ารักสุดๆ นี่อีกหนึ่งเป็ด นี่น้องเป็ดคนนี้น่ารักมาก คือน้องเขาขยายร่างได้อะจากตอนแรกเป็นเป็ดตัวน้อย อันนี้เป็นเป็ดตัวใหญ่ขึ้นเป็นเป็ดท่านประธาน นี่ไงของประเทศไทย คัพนูดเดิลรสหมูมะนาว มีรสหมูสับก็มี ไล่ขึ้นไป เอ้าเขามีไวๆมาด้วย
อ้าวนี่ของไทย
นู่น มาม่า มีมาม่ารสต้มยำกุ้งห่อสีเงินเงินด้วย เออ น่ารัก หลังจากที่เดินเล่นถ่ายรูปกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตั้งแต่ผลิตจนถึงปัจจุบันแล้วก็เข้าไปดูหนังมาเป็น 14 นาทีที่แบบเพลินมากเขาก็จะโชว์ประวัติความเป็นมาของคุณปู่อันโดเนาะที่เขาเป็นผู้คิดค้นนิชชินอันนี้แหละ ตอนแรกก็คือมาเป็นซองจ้ะไปไปมามาไปเที่ยวอเมริกาก็ได้มาเป็นถ้วยมาแล้วสักพักค่ะ ไปเรื่อยๆๆๆนู่นส่งไปยานอวกาศไปกินบนยานอวกาศได้เลย โอ้โห เป็น 14 นาทีที่ดูเพลินมาก แล้วก็มีซับอิง ดูแล้วเข้าใจง่ายสนุกสนานมาก แล้วก็ออกมาห้องถัดมาห้องนี้ จำลองการทำบะหมี่แน่ๆเลย
เป็นครัวของคุณปู่เลย
ใช่ ไปแอบดูครัวของคุณปู่กัน ก็คือจะเป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เอาไปทอดนะอันนี้คือเป็นเส้นสดอยู่ แล้วเขาก็จะไปทอดที่กระทะด้านใน
เห็นไหมเป็นครัวเลยจริงๆด้วย
นี่ คุณปู่จะเอาไปทอดที่กระทะอันนี้เลยค่ะ เนี่ยเขาจะเอาใส่ในเนี้ย แล้วเขาก็จะเอาลงไปทอดแบบนี้
อืม
อุ้ยเหมือนอันนี้เหมือนมากเนี่ยนี่ โชว์แล้วว่าทอดจะเสร็จแล้วเมื่อกี้ นี่น่าทอดอยู่ทอดอยู่
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
ว้าว
มีเลี้ยงไก่ด้วย
ก็จุดเริ่มต้นเขามาจากการที่ทำบะหมี่ไก่นั่นเอง ก็เลยต้องเลี้ยงไก่ไปด้วย
อันนี้คือจักรยานของคุณปู่อันโด
ใช่เหรอ
ใช่แหละ
ที่ชั้น 4 เขาก็จะมีเป็น noodle bazaar อยู่ตรงนี้ด้วย มีอาหารขายเป็น noodle จากประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทย ต้มยำกุ้งจ้า มากินกันได้นะครับ น่ากิน นี่ถ้าใครยังไม่กินข้าวมาก็คือมากินที่นี่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะขึ้นไปทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นของตัวเองก็ได้ วาดข้างนอกวาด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 ที่ถ้วยแล้วก็เอากลับบ้านที่เขาหิ้วๆกันสะพายอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีที่สะพายแบบนี้เป็นถุงๆอย่างนี้กลับบ้านเป็นของที่ระลึกได้ ขอแก้ข่าวนิดนึง น้องคนนี้ไม่ใช่เป็ดนะน้องเป็นไก่ หลังจากที่เราไปดูมูฟวี่มาแล้วเรียบร้อยเราถึงรู้อ๋อโอเค เขาทำเริ่มต้นก็คือทำเป็นบะหมี่ไก่นั่นเอง ตอนนี้เรานั่งรถไฟมาสุดสายเลยค่ะ มาที่สถานีโมโตมาจิ เพื่อที่เราจะไปดูกันดั้มกัน เย่เย่เย่แล้วก็ในสถานีรถไฟเขาว่าเห็นรูปตรงนี้ไหม เยอะแยะเลยเหมือนเขาติดเพื่อเล่าเรื่องราวว่าร้านนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าของ ในย่านไชน่าทาวน์ของเขาอะเพราะว่าที่โยโกฮาม่าก็จะมีย่านไชน่าทาวน์เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราก็จะไปย่านไชน่าทาวน์กันด้วย
ก็คือที่สถานีเดียวกันนี้แหละ
ใช่
มาที่สถานีนี้แล้วก็แยกไปได้ทั้งตรงกันดั้มแล้วก็ตรงไชน่าทาวน์เลย
ใช่เลยค่ะ น่ารักดี นี่เจ้าของบริษัท <laughs> เดินมาเรื่อยๆ ก็คือเราจะมาออกตรงทางหนึ่งออกมาปุ๊บทางซ้ายก็จะเป็นไชน่าทาวน์แต่เรายังไม่เดินนะ เดี๋ยวเราจะไปทางขวาไปกันดั้มก่อนจ้า เพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวมา เดินมาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือยามาชิตะปาร์คนั่นเองก็คือจะเป็นสวนสาธารณะ แล้วก่อนเมื่อกี้ที่เราก่อนจะข้ามถนนมาละแวกตรงเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดชมซากุระที่สวยมากๆเลยนะ เพราะว่าสองข้างทางเป็นอุโมงค์ต้นซากุระ ถ้าใครเล็งจะมาช่วงมีนาเมษามาเลยค่ะ ที่นี่ชมซากุระน่าจะสวยมากๆ แล้วก็ตอนนี้มายืนอยู่ตรงนี้ริมอ่าวครับ ทางด้านนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เรือขึ้นไปชมได้ หรือว่าใครจะไปกันดั้มก็จะอยู่ทางนู้น กันดั้มแฟคทอรี่คนไปเยอะมาก เห็นบอกว่าน้องจะปลดประจำการตรงนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ประมาณวันที่31 มีนาคมอีกไม่กี่เดือนนี้เอง
อ๋อ อุ๊ยอันนี้คือเป็นตัวกันดั้มที่สามารถขยับได้
ใช่
เดินได้
เดินได้เดินออกมาจากแท่นตรงนั้นได้นิดนึง
ว้า ยอด
ก็เหมือนกับทุกคนที่สวนนี้จะเดินไปที่กันดั้มกันหมดเลยนะ
ถูกต้องค่ะ มาชมกันดั้ม มาส่งท้ายน้องกันดั้มหน่อย นี่เข้ามาด้านในของกันดั้มแล้วค่ะ ค่าเข้าคนละ 1,650 เยน ข้างในนี้ค่ะ เขาก็จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีให้มาชมกันดั้ม มีอาหารขายหมดเลย ถ้าเราอยู่ข้างล่างเราไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วนะ ถ้าจะขึ้นไปข้างบนอะเสียเพิ่มอีกคนละ 3,300 เยนค่ะ เข้าไปสัมผัสแบบใกล้ชิดข้างบนนู้นเลย
เนี่ยที่เขาขึ้นไปยืนกันชั้น3ชั้น4นั่นนะเอ้ยชั้น5 ชั้น6นู่นนะ
ใช่ โอ้
ข้างบนอ่ะ
ไกลมาก
อันนั้นอ่ะจ่ายเพิ่ม 3,300 กว่าเยน
ส่วนเรานั้น ยืนดูอยู่ข้างล่างนี่แหละ
นี่คือใกล้แล้วนะเขาเข้าโหมด standby ละ
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวเรามาดูกันทำขยับตัวกัน
Confirmed. ABC is up and running.
現在のステータスを報告せよ。
All motors are ready and good to go.
両足の減速機は異常ありません。
No problems found.
オペレーションシステムを再起動。了解。
オペレーションシステムを再起動します。
機体ナンバー RX78F00 ガンダム機
ต้องบอกว่าประทับจิตประทับใจเป็นกันดั้มตัวใหญ่มาก แถมขยับได้ทุกสัดส่วนแม้แต่กระทั่งนิ้วก็กิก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 แบบนี้ได้หมดเลยอ่ะ เมื่อกี้เขามีแบบเดินเดินเดินเสร็จปุ๊บมีนั่งลงไปด้วยโอ้ยน่ารักมาก ชอบ การแสดงก็ประมาณ 7-8 นาทีประมาณนี้เลย แล้วเขาก็จะมีแสดงหลาย ๆ รอบ ตอนนี้เราถ่ายไปช่วงแบบตอนกลางวันไปแล้วช่วงเย็นๆ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นดูของหรือหาของกินอะไรจุกจิกจุกจิกแล้วก็นั่งเล่นเผื่อจะรอถึงตอนมืดๆมืดๆอาจจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ
แต่ถ่ายตอนที่เขาเปิดไฟอ่ะเนี่ยเป็นแสงสีอาจจะสวยๆ
ใช่ อุ้ยคุ้มเงินคุ้มเงินได้มาดูแล้วแบบ <sighs> ประทับจิตประทับใจจริงๆ
เนี่ย
Confirmed. ABC is up and running.
マグネットコーティングの性能が予定通りなら、ガンダムの動きがさらに加速されるはずですね。
気に障る言い方ですね。でもやってやりますよ。ミッションに集中するように。
そう、あの時の記憶ならはっきりと覚えている。
เห็นไหมตำแหน่งมือมันเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้ทำอย่างนี้
隕石落としを止めるために、敵も味方も関係なく。
จะบอกว่าการแสดงของกันดั้มทั้งสองรอบที่เราดูนั้นไม่เหมือนกันเด้อ ตอนแรกแบบดูแล้วเอ๊ะทำไมทำไมทำมือไม่เหมือนเดิม สรุปน่าจะไม่เหมือนกัน แล้วก็น่าจะเป็นคนละ story กัน แต่ว่าสวยทั้งสองช่วงเวลาเลยแนะนำให้มาถึงที่นี่ประมาณช่วงเย็นๆ แล้วก็อยู่จนถึงมืดๆหน่อย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมาก แล้วดูน้องกันดั้มยืนเลยยืนพักขา Point Tower น่ารักดี อันนี้คือแบบคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆจ้า สำหรับที่โยโกฮาม่านะก็คือเป็นอีกที่หนึ่งที่มาแล้วประทับใจมาก มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายนะ แล้วก็จะมาเที่ยวแบบ one day trip แบบอยู่ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมาค้างที่นี่สักคืนนึง นอนริมอ่าวกันแบบสวยๆไปเลย แล้วยิ่งตอนกลางคืนดูเขาเปิดไฟดิ สวยมาก คือเป็นอีกที่หนึ่งที่ประทับใจแนะนำเลยว่า ถ้าใครอยู่โตเกียวก็สามารถมาเที่ยวที่โยโกฮาม่าได้นะคะ นั่งรถไฟมาประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองสำหรับทริปนี้นะคะ ที่ยุ้ยมาญี่ปุ่นครั้งเนี้ยก็คือเป็นครั้งที่ 10 แล้ว ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมมาเที่ยวแบบจัดหนักจัดเต็มทั้ง 14 วัน มาเที่ยวช่วงหน้าหนาว ได้เจอหิมะแบบโอ้ ว้าวมากๆ คือช่วงหิมะที่ญี่ปุ่นนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาเที่ยวตอนช่วงหน้าหนาวกันเยอะๆนะคะสำหรับตอนนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ทริปหน้า ญี่ปุ่นครั้งที่ 11 มีแน่นอนจ้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อยู่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตึ้ง